สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะไปซ่อนกันค่ะ
แม่กระปูมัน แม่จ๋า
ไปซ่อนหัวกันนะคะ
กระปูมันงับนิ้วมันขีดนิ้ว
งับแนวบ่ลูก เน็ตประลองทำไมหมุน
ไปค่ะ ไปซ่อนกันค่ะเน็ตหมุนเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็มา
กับปูกับปูกับปู
หมุนจังหวะเดียวนี่
หมุน
หมุนก็เฮ็ดใหม่เด้
โอ้ได้อีปู
หมุนอยู่
เสื้อถุงฟูอีปูเนี่ย
พี่จูรุ่นนี้เสื้อถุงมีน้อย นี่ก็หมุนว่ะ
โอ้มันอัน
เดี๋ยวค่อยจะไปลุกนะ หมุนติ้วๆอยู่เลยประลองเอ้ย
เออมันอันนั้นเด้มันถ่ายทอดสด
กระปู กระปู
มาเสื้อลูก
เอาใส่ถุงกระปูน่ะ ตอนตรงกลางเลยประดา
ปูนี้รุ่น
ซ่อนกับฝังเนาะ
เพราะว่ามันมีลูกเขียดอยู่ไหน
อืม
ลุงเสื้อกระหยังเลยลูก โอ้ยังหมุนเลยประลองเอ้ย
ไม่
มันก็ลงไม่ได้แล้วมันหมุนอยู่นั่นน่ะ
อ้าวเขียนหางดำ
ไหน โอเคน้ำจะได้
อ่ะได้
เสื้อกระหยังใหญ่ล่ะ
แล้วเราไม่กินเผลอบอก
ไม่กินเหรอมันก็เพิ่มไม่ล่ะไม่พอกิน เจ้าโหซ่อนโหมาประลองเลย
โอ้ยมันยังไปพุ่นไหน
ฮะ
มีลูกกบลูกเขียด
มาตามสลิงง่ายเลยลูก
มันเป็นเผลอ แล้วค่อย
ปูก็ปูเยอะ แม่ใส่เสื้อ ยายลองไปเชื่อแม่
นี่ลองไปหั่นลูก
เห็ดเน็ตเห็ดเน็ต
อ่ะถ้าซ่อนน้องนี้เสียก็ไปซ่อนน้องนั้นบ่
สวัสดีค่ะ จ้า
อืม
ซ่อนมานี่ก่อนลูก
เฮ้ย
ซ่อนช่วยประลองหน่อยลูก
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร มันมีอะไร
ตัวอะไร
เอาไปเลย
เมื่อกี้เนี่ย
ตัวอะไร
ไหน
อะไรที่เดินนี่ ลูกเกด
อ้าว ของหนูน่ะหนูคิดว่าหอยแต่มันไม่ใช่หอย
และอีหยัง
ไม่มันเป็นโคลน
ที่โฟนบอก
อืม ต้นถุง
สวิงน้อยนะคะ FC
ต้นถุงต้นถุง
จับได้
โอ้เฮ้ย
ของน้องตาล
หมุนไม่ได้ด้วย นี่นะคะวันนี้อาพรนะคะ
เฮ้ยแม่เนี่ยกับกบน้อย
เฮ้ยทำไมน่ะ
เหรอ
โอ้ยเนี่ยก็กบน้อยบ่
เมื่อยแบบไหนลูกเนี่ยแบบไหน
เนี่ยแบบหางสั้น
เนี่ยหางสั้นเหรอเอามาดูเนี่ยหางสั้นเป็นยังไง
เอ๊ะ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 
กบน้อย
จะได้อยู่ไหน
นี่เนี่ยหางส่วน นี่แม่เนี่ยหางสั้น เนี่ย
เนี่ยกระรอกนะบ่ลูก
กบ
เนี่ยเต่า โอ้ตัวน้อยเธอ
มีกบน้อย
ตัวน้อยที่เนี่ยเต่าก็
กบน้อยกบน้อย
ตัวน้อยก็ให้มันไปเถอะ ไหน
นี่จะได้เห็นว่ามันตัวใหญ่ๆ
โอ้กบน้อยให้เขาไปเถอะเราปล่อยเขาไปเลย
จะปล่อยเขาแล้วนะ
จ้าปล่อยเขาไปเลยลูก ให้เขาไปโตปล่อยน้ำตื้นๆนะลูกนี่ท่านปล่อยลงน้ำน้ำมันจะไม่ได้นะ
ยัง
นี่ ปล่อยเขาเลยให้เขาไปโต
เฮ้ยน้องปีน
น้องปีน น้องท้องปีนนะคะแต่คงจะมองไม่เห็นนะ FC เพราะว่ามันสูงมากเลยนะ ไหนล่ะ
แม่เงียบกระดับอีกแล้ว
นี่นะคะ นี่
เงียบกระดับ
น้องพลอยบอกว่าให้น้องเขาไปนะคะไม่ต้องไปจับน้องเขาเนาะ
แม่เงียบกระดับ
จ้า
เงียบกระดับมาอีกแล้ว
ที่หนึ่งเลย
เนี่ยกระดอก
ไม่ต้องมองแล้ว
โอ้เนี่ยกระดอกยังน้อยกระดอก
เลย
ใช่ล่ะ โอ
กระดับ
้เนี่ยกระดอกก็น้อย
นี่เด้
โอ้ยเอลูกเอ็นนะละเป๊ะ
จังเหลือเกิน
แม่
เอ็นเอ็น้
โอ
แม่ยันเป๊ะ
เนี่ยกระดอกนะคะคือ
นี่ยังเหรอ
เรียกเอื้อนว่าเนี่ยเต่า โอเคเหรอ ค่อยทำคลิปบัด
แม่อาลูกเขียดหางดำกับ เงี้ยวเงี้ยวยาว
จ้า จะเอาใส่ให้ป้าลองเลยใส่กระยางเลยลูก
ไปไปไปนี่ ได้สองตัว
ไหน โอ้ เนื้อยาว นี่นะคะ
ยายลอง
ใส่กระตาตะกา
ที่จะบอกลูก ที่ได้กินแกงหวกมันวันนี้เนาะ
ไม่กินปลาแกงป่า
นี่นะคะ วันนี้นำทีมด้วยมาดามนะคะ มาดามใหญ่นะคะ แล้วก็มาดามเล็กนะคะ FC แต่วันนี้ แอดไม่ลงนะคะไม่ซ่อนนะ
ยาย เยอะๆเลย
ซ่อนแล้วก็ให้มาดามนะคะ
ตรงนี้นะ
ปูนี่อีปีอีปีอีปีเกือบตาย
มาอีกแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ย
โอ้โห
พลอยแล้วก็โชว์ฝีมือในการซ่อนนะคะ แต่อันนี้นะคะ เด็กๆก็สามารถลงได้เนาะลงไปได้ค่ะ FC เพราะว่าน้ำมันตื้นนะคะ FC เนาะน้ำไม่ลึกนะคะแล้วก็สามารถลงได้นะคะนะคะลูกน้อยนะคะเท่ากับพาเด็กน้อยหาอยู่หากินนะคะ
เอาดิไปสอบดิ นี่
FC เนาะว่าไงกะเท่ากับฝึก
แม่กระปูตัวใหญ่
เขาเรียกว่าเลย
แม่นั่นกระเกียง
ฝึกให้เด็กๆนะคะ รู้จักนะคะ หาอยู่หากินนะคะ
ยายอันนี้
ว้าตัวนี้ให้ใหญ่
ปูนี่อีปีอีปีอีปีเกือบตายปูนี่อีปีอีปีอีปี
ใช่ปะ
กระเกียง
โอ้ยสิดาจะมีดอกกวางมันเอาไปลองเนาะ
โลแมงกับเกียง
มัน
อาชีพเรา
ชิโล
ลดแล้วมันหลอดป่อง
แม่กับเก้งเหรอลูก อ้าวมันโหลดป่องมันแม่นตีลูก
แม่นเป็นตกดำๆ
โอ้โตโอ้โตแม่งไล่น้อยบ่ลูก
เออไม่ได้
แม่งไล่น้อย
แต่มันหน่อยขนาดนั้น
ถ้าแม่กับเก้งมันไม่โหลดแล้วมันตัวใหญ่
แม่
แมงลายนะคะ FC นี่อันนี้นะที่น้องพลอยว่าแมงลายนะคะ FC นี่นะ นี่นะคะ
ลูกเกียด
เนี่ย สัตว์
ทำได้
บางชนิดก็ไม่เหมือนกันนะคะ FC อันนี้เขาเอื้อแมงลายเนาะนะคะ FC แต่อันนี้ก็ ทานได้เหมือนกันนะคะ แมงลายนี้ก็ได้ ตัวเนี้ยเนาะอันนี้ตัวเนี้ยนะจ๊ะปลา
ไม่ใช่เนี่ยหรอกนางเงือกน้อย
โอ้เอาไปแล้วกระปูไปแล้ว เอาเบิ้งมัน นี่นะคะ
สังเกตดูดีๆเด้อ
อันนี้แมงลาย ตัวเขาก็จะลายๆนะคะ FC เนี่ยไปแล้วนะ
แม่ก็มีอยู่ได้ทั้งลูกเขียด
เนี่ยเวลาปล่อยเขาไป
เงี้ยวกระดอดแล้วก็เงี้ยวยาวด้วย
โอ้อ่ะให้ใส่ให้ป้าลองเลยลูก
นี่มาดูก่อน
จ้าไหน โอ้ มีทั้ง
สามอย่าง
ลูกเขียดทั้งเนี่ยกระดอดเนี่ยยาวนะคะเนี่ย FC
สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะคะ นี่นะคะอันนี้คือ
มาลูกใส่ กระยางให้ป้าลองเลย
เหมือนไหมคะนี่เหมือนนางเงือกน้อยไหม
ของป้าลองหน่อยแม่เด้
นี่
เดี๋ยวค่อยไปเอานะนี่นะคะ
เหมือนนางเงือกน้อยจริงๆนะคะนี่
แบบนี้มันก็จะสีแบบนี้นะคะ FC
เพราะว่าหางมันเนี่ย
เนี่ยลงไปแล้ว
ครึ่งนี้จะเป็นหางเนาะนี่
เดี๋ยวเอากล้องป้าลองมาให้ดูก่อน ดูกล้องให้ป้าลองก่อนนะคะ
ครึ่งนี้นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะคะนี่
ถ่ายคลิปไว้ค่ะ จ้า
เหมือนจังเลยนะคะ
เป็นไร
เหมือนนางเงือกน้อยจังเลยนะคะ แต่ถ้ามันโตโต
เราก็เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ FC เก็บเล็กผสมน้อยแต่ละตัวนะคะก็
นาเดียได้อันนั้น
พอกินนะคะ
แม่
ถ้ามันโตๆนะคะนี่
มีสูตรด้วยนะ
มา สูตรแบบเลอ
หางของมันเนาะมันเหมือนนางเงือกน้อยนะคะ
สูตรนั้นสิ
มันจะมีเยอะๆ
แต่ว่ามันตัวมันจะนิ่มนะคะนี่
เยอะจริงด้วย
นี่นะ
ก็เลยลูก
เนี่ย
เหนียว
โอ้เนี่ยอร่อยซ่อนครับมาลองแล้ว
นี่นะคะนี่ เนาะตัวมันจะยาวๆแบบนี้นะคะเหมือนนางเงือกน้อยเลยนะคะ
ช่วยกันทำมาหากินนะ มาดามน้อยกับมาดามใหญ่
ได้กุ้งน้ำ
และกุ้งนำมาลุ เสื้อป้าได้หอดกุ้งเนาะ
แม่ได้ปู
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เรื่อง